ครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนกรกฎาราศีกรกฎหรือเกิดลัคนากรกฎนะครับก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับมาดูกันนะว่าเหตุการณ์ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีกรกฎนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งที่ควรที่จะกระทำหรือสิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับแล้วก็ความโชคดีของท่านทิศทางโชคลาภของท่านอยู่ไหนอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จสมปรารถนาดวงดีมีโชค6ใบนี้ขอให้ได้เอดแดงหรือ10แดงเอดก็คือตัว A นะครับถ้าได้เอดแดงหรือ10แดงถือว่าดวงดีมีโชค ดวงไม่ดีมีเคราะห์หรือติดขัดสิ่งใดนะครับไพ่พยากรณ์นี้จะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำดูตามไพ่ทักตามไพ่เสี่ยงทายนะครับทุกท่านนะชาวราศีกรกฎสิ่งที่ท่านควรที่จะระมัดระวังทิศทางโชคลาภของท่านอยู่ไหนขอให้ออกมา6ใบนี้นะครับกับไพ่ตัวเลขนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ใบนะครับเป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับ จากไพ่พยากรณ์นะจะเกิดเดือนกรกฎาราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับประมาณอีก2สัปดาห์นะครับเป็นมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ยดวงดีมีโชคขอให้ได้เอ็ดแดงหรือ10แดง2แดงนะครับดาวคู่มิตรคู่รักท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวดาวคู่รักคู่มิตรให้โชคนะครับโชคอยู่กับตำแหน่งของดาวคู่มิตรคู่รักของท่านความโชคดีจะมีมาเด่นๆอยู่2อย่างนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ นะ2นะครับเลขประจำตัวดาวคู่รักของท่านนะครับ2มี2แดงมี2ใบนะครับทุกท่าน บางท่านนะถ้าเคยฝันเกี่ยวกับพ่อบ้านหรือแม่บ้านของตัวท่านเองเลขประจำตัวเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ใกล้ตัวสุดก็คือวันเกิดนะครับเลข2นำโชคคู่รักท่านนำโชคเลขนำโชคอยู่กับดาวคู่รักท่านนะครับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะความโชค10แดง10แดงนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับ ความโชคดีอยู่กับดาวคู่รักของท่านหรือบางท่านรอคอยกรณีที่1ถ้ายังโสดอยู่จะเจอบุคคลถูกอกถูกใจเข้ามารักมาชอบมาเมตตาเป็นดาวคู่มิตรคู่สัมพันธ์กัน กรณีที่2ที่ท่านมีคู่แล้วแต่งงานมีครอบครัวมีคู่รักแล้วดาวคู่รักท่านจะให้โชคเลขเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับดาวคู่รักของท่าน10แดงให้ความสำเร็จถ้าท่านใดไม่ได้มีคู่รักแต่ปรารถนาเหมือนมีปัญหาติดขัดอยู่จะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือแก้ไข2บุคคลที่เข้ามารักใคร่จริงใจกันนะครับ จากบุคคลนะครับ หรือแม้กระทั่งท่านใดที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับ ท่านจะมีจันทร์หรือพฤหัสเลข5คือดาวพฤหัสนะครับ เลข2คือวันจันทร์ จันทร์หรือพฤหัสนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎจะมี ความโชคดีค่อนข้างเยอะนะครับ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ สติปัญญาค่อนข้างเปิด นิดนึงนิดนึงเลข5ดาวพฤหัสดับอย่าคิดมากเกินกว่าเหตุตำแหน่งนี้ชาวกรกฎหลายๆท่าน คิดมากกังวลเกินกว่าเหตุนะครับ มีความวุ่นวายใจบางสิ่งบางอย่างเลข5ดาวพฤหัสดับเลข5แทนเลข5เลข5คือดาวพฤหัสสติปัญญาดับคือคิดมากคิดเกินกว่าเหตุนะครับ แต่ท่านก็มีสิ่งช่วยเหลือคือดาวคู่รักคู่ครองนะปรึกษาบุคคลหรือคนใกล้ตัวสนิทสนม คนใกล้ชิดก็ได้นะครับ แล้วก็5แดงดาวพฤหัสเปิดถ้าท่านคิดดี คิดบวก หรือไม่คิดมากเกินกว่าเหตุ ความโชคดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้10แดงเลยนะ แต่10แดงเหลี่ยมไม่ได้เต็มร้อยนะครับ อย่างเหมือนบางท่านดาวคู่รักอาจจะสมมุตินะ เกิด17เลขวันเกิดพ่อมดน้อยครับ17ก็อาจจะเป็น77หรือ11นะครับมันเลขใกล้เคียงกันประมาณนี้สมมุตินะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการพลิกแพลงบางสิ่งบางอย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านจะมีความโชคดีนะครับ5แดง อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ขอให้รักษาใจเราให้ดีนะครับ รักษาใจให้อยู่ในความเป็นกลาง ความเป็นกลางระหว่างความทุกข์กับความสุข เราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปยึดติดหรือ ไปอยู่ในสภาวะที่เป็นทุกข์แบบนั้น ความสุขเกิดเราก็รับรู้ว่านี่อันนี้คือความสุข ความทุกข์ปัญหามีเราก็รับรู้ว่าเป็นปัญหา แต่ใจเราก็ต้องให้เบิกบาน เราก็พร้อมที่จะ จัดการสิ่งต่างๆได้นะครับ ถ้าคิดมากถ้าเป็นปัญหาเรื่องการเงินแก้ไขไม่ได้ แล้วเอามาแบกทุกข์อย่าแบกทุกข์นะ รับรู้ทุกข์กำหนดให้รู้ทุกข์แต่ไม่ได้มาแบกทุกข์แล้วก็หนักอกหนักใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามวิถีเรานะครับ เราเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทุกท่านนะ แม้กระทั่งความโชคดีก็จะมีอยู่นะ10แดงนะครับ ยังไงท่านก็มีความโชคดีแน่นอนทุกอย่างผ่านพ้นได้ดีนะครับ เหมือนเราเทน้ำลงพื้นดินนะครับถ้าไม่ตั้งข้อแม้เงื่อนไขอะไรที่มากมายเกินไปนะครับ น้ำก็จะไหลไปตามวิถีของน้ำ บางอย่างยึดได้ยื้อได้ก็ยื้อ แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่โลกมนุษย์นี้เป็นเราลงมา เกิดมาเพื่อที่จะสร้างบุญบารมีใหม่ แล้วก็ใช้หนี้กรรมเก่ากันนะครับ สถานะบุคคลตามเป็นจริงตามที่เป็นอยู่เราก็อยู่ตามอัตภาพความเป็นจริงเรา มีความสุขในสิ่งที่เป็นตัวตนเรานะครับหนี้สินภาระต่างๆ ทั้งหนี้ที่มองเห็นและหนี้ที่มองไม่เห็นก็คือหนี้กรรม เราทุกคนย่อมมีกันหมดนะครับ แต่เราก็ต้องรักษากายวาจาใจให้ดี ก็เป็นไปตามอัตภาพที่เราเป็นอยู่ความโชคดีท่านมีอยู่นะ10แดงเลยนะครับ แล้วใน คำพยากรณ์นี้6ใบนี้นะครับ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับตัวท่านนะ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ถ้ามีเวลาก็อยากมาทำคลิปพยากรณ์ให้ครบทั้ง 12 ราศีนะครับ แล้วพอท้ายๆสัปดาห์นะ จะอธิษฐานดวงชะตาโชคลาภของแต่ละราศี ของเดือนที่แล้วนะครับ เดือนตุลาคมหลายๆท่านมีโชคดีมีโชคลาภนะครับบ้านเลขที่พ่อมดน้อยได้พูดได้หลายคลิปอยู่นะ6บ้านเลขที่ 62 หมู่ 9 รอลุ้นมาออกพรรษาออกจริงๆ 3 ตัวตรงๆ โอ้โห ดีใจกับหลายๆที่มีโชคนะครับ 6 ใบนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนกรกฎาคมนะครับ ราศีกรกฎนะ หรือลัคนากรกฎก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ท้ายๆเดือนจะมีคลิปเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ นักลงทุนที่ชอบลงทุนนะครับ แล้วรอลุ้นกันดู รัฐบาลเราก็ทำเป็น N3 นะครับ ตัวเลข 3 ตัวถูกต้องตามกฎหมายนะครับ N ก็คือ number 3 ตัว 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 20 บาทเองนะครับ เรามาสรุปกันดูว่า ผมจะทำคลิปว่าตัวเลขตัวไหนที่น่าจะมาหรือไม่มานะครับ เรามาลุ้นกันดูนะเหตุการณ์ทั่วไป บางอย่างสัจจวาจารอคอยการปลดปล่อยท่านได้ปลดปล่อยแน่นอนปัญหาต่างๆที่คิดไม่ตกเลยนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกคิดไม่ตกเปรียบเหมือนการจองจำ8ดาบนี้จะสิ้นสุดการจองจำท่านจะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจจิตใจจะเบิกบาน10เต็ม10ได้เลยมีคนเข้ามาช่วยเหลือสิ่งต่างๆหรือหลายท่านที่ตั้งสัจจวาจาอยากมีโชคมีลาภทำเสร็จสำเร็จกิจตามต่างๆที่ตั้งใจท่านโชคดีแน่นอนท่านได้10แดงนะครับ9ถ้วยอีกแต้มหนึ่งแค่ลงมือทำอีกแต้มหนึ่งลงมือทำแล้วท่านจะมีความสำเร็จนะครับ9ถ้วยแน่นอนเห็นไหม1ดาบชัยชนะความสำเร็จแม้ทั้งความดีนะครับเราเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับความดีกรรมปัจจุบันให้ผล 80% ถ้าปัจจุบันเราคิดดีบุญและบาปใดๆใจถึงก่อนใจก็คือสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือความคิดเราคิดเป็นบุญเราคิดดีความดีก็เกิดขึ้นกับตัวเราพอเราคิดดีใจเราเบิกบานเราก็จะพูดดีการกระทำเราก็ดีนะครับสิ่งต่างๆก็จะหลุดพ้นทุกอย่างย่อมมีทางออกของปัญหา นะครับทุกอย่างย่อมมีทางออกของปัญหาถ้าเราไม่ตั้งเงื่อนไขข้อแม้ที่หนักมากเกินไป การเงินมีแน่นอนหายห่วงนะครับอาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะรอคอยไม่นานก็ได้นะครับ7เหรียญ7เหรียญก็คือการเงินแล้วก็รอคอยไม่นานภายในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้แหละท่านจะมีตัวเลขเข้ามาท่านจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาได้หรือปัญหาต่างๆรอคอยแค่อีกนิดนึงอีกก๊อกนึงก็จะสำเร็จนะครับ เบิกบานไว้เลยนะครับ อย่าคิดมาก ห้าดำดับอย่างนี้ อย่าคิดมาก อย่ากังวล ทำตัวเป็นครึ่งผีครึ่งคนเหมือนโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นคนเราก็รับรู้ เราอย่าไปยึดติดว่าเราเป็นคน 100% ทุกคนมีความตายอยู่ครึ่งหนึ่ง เป็นเหมือนอุปมา เป็นข้อคิดธรรมะก็ได้นะครับ หลวงปู่ผมบอกว่าเป็นครึ่งผีครึ่งคนละดีละ เราก็เตรียมตัวตายไว้ครึ่งหนึ่ง เราก็รู้อะไรว่าทำในความเป็นมนุษย์อยู่ แต่ไม่ได้มายึดติดว่าต้องมาสนุกสนานรื่นเริงหรือใช้ชีวิตให้เต็มที่ของความเป็นมนุษย์ อีกครึ่งหนึ่งทุกคนมีความตายรอคอยอยู่ การเอามาคิดแล้วเราก็จะสามารถมีหลักยึดในใจได้ว่าเราอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีสุดโต่งนะ ความดีเนี่ยให้ทำสุดโต่งไปเลย เราก็ทำเพื่อโลกนี้แล้วก็โลกหน้า คือเรามีความตายครึ่งหนึ่ง ถ้าเราทำดีโลกหน้าเราก็ต้องดีแน่นอน ครึ่งหนึ่งของเรา เบิกบานไว้เลยนะครับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎหรือเดือนกรกฎาคมนะครับ ลัคนากรกฎ สิ้นสุดหมดทุกข์หมดโศก การจองจำหรือสิ่งที่เป็นทุกข์ใจท่านจะหลุดพ้นในเร็วๆนี้นะครับ ท่านมีตัวช่วยนะ ท่านที่เกิดวันจันทร์หรือวันพฤหัสค่อนข้างที่จะโชคดี ตัวเลขนำโชคอยู่ที่พ่อบ้านหรือแม่บ้านหรือคู่รักของคนที่เกิดวันจันทร์หรือวันพฤหัสราศีกรกฎ สำหรับคลิปนี้ผมโกโก้พ่อมดน้อยแวะมาทักทายฝาก ข้อคิดนิดๆหน่อยๆนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์ เผื่อเป็นแนวทางโชคลาภของท่าน ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย สวัสดีครับ